สวัสดีครับ ร้านลาวาก้าโรบาเหล็กนะครับผม เดี๋ยววันนี้พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ มา ดูโรบาร์งานสั่งทำนะครับ เป็นงานของทางร้านผลิตขึ้นมาเองนะครับผม เหล็กหนาๆเลย ตามสั่งอยากได้สั้น อยากได้ยาว อยากได้เล็ก อยากได้แคบ อยากได้สูง อยากได้แบบไหน ทางเราจัดให้ได้นะครับ ส่วนความหนาของเหล็กที่ใช้นะครับ อย่างนี้เลย ชัดๆกันไปเลย 2 มิลนะครับเหล็กหนา 2 มิลใช้กันไปยาวๆ 10-20 ปี ตอนนี้ ช่างกำลังเก็บรายละเอียดอยู่นะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วจะส่งอบสี powder coat ดูรอยต่อนะครับ เจียเก็บงานด้วย ใบกระดาษทรายนะครับ เดี๋ยวส่งอบสี powder coat ครับ ขั้นตอนการทำสีก็เดี๋ยว ล้างทำความสะอาด ชุบซิงค์ฟอสเฟตนะครับ ป้องกันสนิมนะครับ แล้วก็พ่นด้วยสีฝุ่น powder coat นะครับ สีกันกระแทกอย่างดีนะครับ ตัวนี้เป็น ของรถ4ประตูนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากได้ ความยาวสำหรับรถแคปนะครับ เพิ่มเติมอีก500 บาทนะครับผม เดี๋ยวเราจัดให้พอดีรถแคปเลยนะครับ ตัวนี้ตัวที่ช่างทำอยู่ก็เป็นของ Revo Cab นะครับผม ยาวเมตร65 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนนี้รถอยู่ที่ศูนย์อยู่ยังไม่ออกมาเลย ลูกค้ามาสั่งจองไว้แล้ว ลูกค้าบอกว่าอยากได้หนาๆแข็งแรงแข็งแรงไม่เหมือนใคร แล้วก็ต้องพอดีกับตัวรถนะครับ ลูกค้าก็มาสั่งไว้แล้วนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจโรบาร์เหล็กหนาๆสวยๆนะครับ หรือจะเป็นอุปกรณ์ตกแต่งรถ ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้ากันชนท้าย แหลกหลังคาบันไดนะครับ ทางร้านก็มีให้บริการนะครับผม ส่วนนี่รถเจ้าของร้านครับ สังเกตไหมว่าทำไมโรบาร์ไม่มี ลูกค้ามาถอดครับ ลูกค้ามาขอซื้อทางร้านจัดให้ครับ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวพ่อค้าทำใส่ใหม่นะครับ สนใจโทรได้เลยนะครับผมที่เบอร์ 0961290748 นะครับ หรือทัก Facebook มาสอบถามก่อนได้นะครับ ร้านตั้งอยู่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนชื่อ Facebook ก็พิมพ์เลยนะครับ ลาวาก้าโรบาร์เหล็กนะครับ ภาษาไทยนะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ